เดี๋ยวเราจะไป ตักปลาไหลใส่เบ็ดปลาไหลแล้วก็ เอ่อ วางกับดักกุ้งฝอยนะครับวันนี้ เตรียมของเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกเดินทาง ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ ไปไหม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  <laughs>
จะได้ไปยัง
จะออกเดินทางไปยังเป้าหมาย หมาย พี่กังฟูไปด้วยพี่กังฟูไปด้วย
จอดรถไว้ทั้งนี้
โก้เอาไปนั่งอย่างจังสั้นลงมานั่งข้างล่าง ไปเลย Let's go นี่ทีมงานหากินหมาน เห็นปะทีมงานหากินหมาน <laughs> นี่มีมีแก้มมาไอ้แก้มพี่กังฟูกิ๊กกิ๊ก เออพี่บิ๊กเออพี่เจมส์นะ ไปเลย บรรยากาศยามเย็น แต่เสียงดังนิดนึง